ลาวเบิ้ดคำสิเว้าประณามเขมร ลาวยันหลักฐานยืนข้างไทย ชี้กระสุนลูกหลงเป็นของเขมร ทำผู้บริสุทธิ์เดือดร้อน สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์ เราจะมาอัปเดตเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปกับ Sunai TV Sunai Fanclub เบื้องหลังเหตุการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่ไม่ใช่เป็นเพียงการกระทบกระทั่งกันธรรมดา แต่เต็มไปด้วยการยั่วยุ การใช้ข้อมูลบิดเบือน และเกมการเมืองที่ซับซ้อน ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายท่านคงได้ติดตามข่าวความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิด แต่ภาพข่าวที่ปรากฏอาจไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมด ผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงต้นตอของเหตุการณ์ และเปิดโปงความจริงที่ถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังปฏิบัติการทางทหารที่เกิดขึ้น จุดเริ่มต้นของความตึงเครียดระลอกล่าสุด เกิดขึ้นจากการกระทำที่ส่อเจตนายั่วยุอย่างชัดเจนจากฝั่งกัมพูชา เริ่มต้นจากการที่ทหารไทย ห้า นายได้รับบาดเจ็บสาหัส จากการเหยียบกับระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น ทู ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า เป็นอาวุธที่ถูกนำมาฝังไว้ในดินแดนของประเทศไทยอย่างจงใจ สถานการณ์เลวร้ายลงเมื่อมีการส่งกำลังทหารติดอาวุธพยายามรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ และเปิดฉากยิงใส่ทหารไทยก่อน นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่า ฝ่ายใดคือผู้ที่เริ่มต้นการยั่วยุ แต่สิ่งที่น่าตกใจและสะเทือนใจที่สุด คือการที่กองทัพกัมพูชา ตัดสินใจใช้อาวุธร้ายแรงที่ไม่สามารถควบคุมเป้าหมายได้ อย่างเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด Grad ซึ่งเป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อการระดมยิงทำลายล้างเป็นพื้นที่กว้าง ไม่ใช่อาวุธสำหรับโจมตีเป้าหมายที่ต้องการความแม่นยำ และโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น เมื่อจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถูกยิงถล่มเข้ามาในเขตชุมชนของฝั่งไทย เป้าหมายคือปั๊มน้ำมันในจังหวัดศรีสะเกษส่งผลให้มีพลเรือนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตถึง แปด ราย และหนึ่งในนั้นคือเด็กอายุเพียง แปด ขวบ ไม่เพียงเท่านั้น โรงพยาบาลพนมดงรัก ซึ่งเป็นสถานที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุด ก็ถูกยิงถล่มจนได้รับความเสียหายอย่างหนัก และต้องมีการอพยพผู้ป่วยอย่างโกลาหล การกระทำเช่นนี้ ถือเป็นการละเมิดกฎหมายสงครามและหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง ในส่วนของการตอบโต้ กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพและความเป็นสุภาพบุรุษ กองทัพอากาศได้ส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เข้าปฏิบัติการโจมตีแบบศัลยกรรม หรือ Surgical Strike โดยใช้อาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง โจมตีเฉพาะเป้าหมายทางทหารเท่านั้น ที่สำคัญคือ กองทัพไทยได้ละเว้นการโจมตีเป้าหมายที่ตั้งอยู่ในเขตชุมชนอย่างเด็ดขาด แม้ว่าจะมีข้อมูลที่ชัดเจนว่า ฝ่ายกัมพูชาจงใจตั้งฐานยิงปืนใหญ่ของตนไว้ท่ามกลางหมู่บ้านของประชาชน ซึ่งเป็นการกระทำที่ขี้ขลาดและไร้ซึ่งมนุษยธรรม การพยายามในการบิดเบือนความจริงของเขมรยังไม่จบสิ้น เมื่อมีรายงานว่ากระสุนปืนใหญ่จำนวน สิบ นัด ได้ถูกยิงไปตกในเขตแดนของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของชาวบ้าน โฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้รีบออกมาปฏิเสธ พร้อมทั้งกล่าวหาว่าเป็นฝีมือของฝ่ายไทยที่ต้องการใส่ร้ายป้ายสี แต่ความจริงก็คือความจริงครับ กองทัพไทยได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้าน และได้ประสานงานกับทางการลาวเพื่อขอเข้าร่วมในการตรวจสอบหลักฐานอย่างโปร่งใส และผลการตรวจสอบก็เป็นที่ประจักษ์เมื่อ ทางการลาวและไทยได้ร่วมกันแถลงการยืนยันตรงกันว่า จากการตรวจสอบร่องรอยและทิศทางของวิถีกระสุน สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า กระสุนปืนใหญ่เหล่านั้นถูกยิงมาจากฝั่งเขมร การที่รัฐบาลลาวยอมให้ทหารไทยเข้าไปร่วมตรวจสอบหลักฐานในดินแดนของตนเองนั้น ถือเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในระดับสูงที่มีต่อประเทศไทย และเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังประชาคมโลกว่า พวกเขาวางใจในความเป็นมืออาชีพและความน่าเชื่อถือของไทย มากกว่าคำพูดที่เลื่อนลอยของเขมร ไม่ใช่แค่ประเทศไทยและลาวเท่านั้นที่เห็นความจริง แต่ประชาคมโลกก็จับตามองเรื่องนี้เช่นเดียวกัน คุณนาธานรูเซอร์ นักวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมจากสถาบันนโยบายยุทธศาสตร์ออสเตรเลีย หรือ เอ เอส พี ไอ ได้ฟันธงอย่างชัดเจนว่า กัมพูชาคือฝ่ายที่ยั่วยุและสร้างสถานการณ์ให้บานปลายมากถึง สามสิบสาม ครั้ง ขณะที่องค์กรสิทธิมนุษยชน อย่าง Human Rights Watch ได้ออกมาประณามการใช้อาวุธโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมายในพื้นที่พลเรือน เช่นเดียวกับสถานทูตสหรัฐอเมริกา ที่แสดงความกังวลต่อการทำร้ายพลเรือนผู้บริสุทธิ์ จนนำไปสู่การประชุมฉุกเฉินของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ คำถามสำคัญคือ อะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้ระบอบฮุนเซนต้องสร้างสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองตรงกันว่า นี่คือละครสงครามที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศที่กำลังรุมเร้า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ หรือการพยายามของรัฐบาลใหม่ ภายใต้การนำของนายฮุนมาเน็ต ที่ต้องการสร้างผลงานเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตนเอง แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดและเป็นที่จับตามองของนานาชาติคือ ปัญหาธุระฟอกเงินกิจการสีเทา โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์และศูนย์กลางการค้ามนุษย์ที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับกัมพูชา คิดเป็นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี การจุดไฟสงครามที่ชายแดนจึงเป็นกลยุทธ์ที่ถูกนำมาใช้เพื่อเบี่ยงเบนสายตาของชาวโลก ออกจากปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่กำลังกัดกินประเทศ ท้ายที่สุดแล้ว เหยื่อที่แท้จริงของเกมการเมืองนี้ก็คือประชาชนชาวกัมพูชาเอง ที่ต้องทนทุกข์อยู่ภายใต้ระบอบที่กดขี่ มีการอุ้มหายฝ่ายตรงข้าม ปิดปากสื่อ และไล่ที่ชาวบ้านอย่างไม่เป็นธรรม จากข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำเสนอนี้ จะเห็นได้ว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การปะทะกันตามแนวชายแดน แต่เป็นการเปิดโปงธาตุแท้ของระบอบการปกครองที่เลวร้ายไร้ซึ่งมนุษยธรรม ที่พร้อมจะใช้ชีวิตของประชาชน เป็นเครื่องมือในการรักษาอำนาจของตนเอง ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงการตอบโต้อย่างมีวุฒิภาวะ และยึดมั่นในหลักการสากล และความจริงที่ปรากฏก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วในเวทีโลก ขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของช่อง Sunai TV และ Sunai Fanclub ผมวิวัฒน์และทีมงานตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยครับ ขอบคุณครับ